สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวมาดูรุ่น เอฟ สิบเอ็ด สี่ เค Pro นะครับ ครับ เริ่มจากกลาง ขาก่อนนะครับ <coughs> ไม่ข้าง นะครับจากนั้น ใส่แบตเตอรี่นะครับ กดให้ดัง อ่า ครับ ทุกครั้งก่อนเล่นอย่าลืมแกะ ฝาครอบ gimbal นะครับ เพราะเวลาที่กล้องมันเซ็ตตัวเนี่ยมันจะหมุนเองนะครับถ้าเราเผลอเปิดไปเนี่ยเราไม่แกะปุ๊บเนี่ย ทำให้กล้องหรือ gimbal เสียได้นะครับ ครับดูที่รีโมท ครับ <coughs> โทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ต้องเป็นตัวที่รับสัญญาณ Wi-Fi ห้าจี นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นซิม ห้าจี นะครับแต่ว่าให้มันเป็นรับสัญญาณ Wi-Fi ห้าจี ได้นะครับแรมควรจะสักสี่ขึ้นไปนะครับถ้าถึงแปดได้ก็ดีเพราะถ้าถึงแปดเนี่ยเวลาที่เรารับสัญญาณภาพจากโดรนเนี่ยมันจะไม่กระตุกเลยนะครับแต่ถ้าน้อยกว่าแปดเนี่ยเวลาที่บินไปอาจจะมีกระตุกบ้างแต่ถ้าเราจะใช้ต้องการใช้ไฟล์วิดีโอมาโพสต์ในกลุ่มในอะไรพวกนี้ครับให้ดึงไฟล์วิดีโอจากใน memory นะครับเพราะที่ตัวโดรนสามารถใส่ memory ได้นะครับใส่ที่หกเนี่ยครับช่องใส่ แต่ได้ถึงหกสิบสี่กิกนะครับ วิธีการเปิดนะครับต้องเปิดที่ตัวโดรนก่อนนะครับ กดคา ไว้จนไฟติดสี่ดวงแล้วปล่อยนะครับ จากนั้นกดที่รีโมทกดหนึ่งครั้งแล้วก็กดอีกหนึ่งกดสองครั้งนะครับกดหนึ่งครั้งแล้วปล่อยแล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งดูนะครับกด ปรากฏ เราจะสัญญาณเชื่อมต่อ อ่าเสียงติ๊งจากนี่คือสัญญาณเชื่อมต่อตัวที่รีโมทนะครับ เราสังเกตง่ายดูหน้ากล้องนะครับเราลองปรับกล้องดู นะครับกล้องจะทิ่มลง นะครับกล้องจะทิ่มลงแล้วก็ปรับขึ้นปรับขึ้นมันจะขึ้นว่า gimbal up หน้ากล้องจะขึ้นนะครับเชื่อมต่อเรียบร้อยคราวนี้ก็มาดูที่โทรศัพท์นะครับ จะเปิด Wi-Fi ขึ้นมานะครับ นะครับ Wi-Fi ขึ้นมา จะเป็นชื่อ เอส เจ เอฟ Pro นะครับ ผมเคยเชื่อมต่อแล้วครับ <coughs> มันจะได้มันจะขึ้นว่าเชื่อมต่อไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่แต่ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเชื่อมต่อเชื่อมต่อครั้งแรก มันถามว่าอนุญาตไหมอนุญาตไปเรื่อยๆนะครับ พอเข้า พอเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วก็ไปที่แอปนะครับก็จะขึ้นพอเข้าแอปปุ๊บกดลงปุ๊บสัญญาณภาพมาแล้วนะครับนะครับสัญญาณภาพมาแล้วนะครับอืมจากนั้นก็โทรศัพท์ใส่ที่ช่องนี้นะครับอ่าครับกระเป๋าตรงนี้ปรับระดับได้ครับผมจับเอาให้ที่ครับเสานะครับ <coughs> วิธีการเริ่มเล่นนะครับ เราต้อง calibrate เข็มทิศก่อนนะครับ แล้วก็ calibrate gyro การ calibrate เข็มทิศก็คือโยก stick เล็กตัวนี้นะครับ โยกเฉียงเข้าโยกเฉียงเข้าสถานีนะครับอ่าครับ ที่จอจะขึ้นว่าให้เราหมุนโดรนนะครับ ความสูงหนึ่งเมตร เห็นไหมครับ ความสูงหนึ่งเมตร แต่ผมจะทำไม่ถึงนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเล่นจริงให้ทำถึงนี่ครับ จับขนานพื้นแล้วหมุนข้างขวาหนึ่งรอบ พอครบรอบเสร็จปุ๊บ ไฟข้างหลังจะติด ไฟข้างหน้ายังกระพริบอยู่นะครับ หน้าจอจะบอกให้เราหงายโดรนขึ้นนะครับ แล้วหมุนหนึ่งรอบ แล้วก็หงายโดรนขึ้น หมุนอีกหนึ่งรอบ หมุนขวานะครับ อ่าพอครบรอบเสียงตี๊ดปุ๊บ ไฟจะกระพริบ แล้วก็วาง เขาจะบอกว่าให้เราวางนะครับ จากนั้น calibrate gyro นะครับ เมื่อกี้เรา calibrate compass หรือว่า calibrate เข็มทิศเราเฉียงเข้าอย่างนี้ใช่ไหมครับเฉียงเข้าอย่างนี้ การ calibrate gyro เราต้องเฉียงออกนะครับเดียวกันก็คือเฉียงออกคาไว้ อ่าอ่าเรียบร้อยครับ เขาจะบอกว่าให้เอาโดรนวางไว้ที่พื้นนิ่งๆ ก็วางไว้ สังเกตหน้ากล้องตรงนี้ครับ จะเซตเราจะตั้งกล้อง gimbal เนี่ยจะกระดกขึ้นกระดกน้อยแค่ไหนแล้วแต่ พอเรา set calibrate gyro เนี่ยกล้องจะกลับมานะครับ จะกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับ <coughs> อันนี้ก็คือว่าถ้าเป็นเราเล่นอยู่กลางแจ้งเนี่ย ก็คือโหมด จี พี เอส เนี่ย เราก็รอจนขึ้นว่า ready to fly เพื่อให้เขาจับสัญญาณดาวเทียมนะครับ จนครบเขาจะขึ้น ready to fly เราก็ start motor ได้ แต่ถ้าเราอยู่ในอาคารอ่า จับดาวเทียมไม่ได้นะครับ จะสตาร์ทไม่ติดการสตาร์ทนะครับกดลงเฉียงข้างอย่างนี้หรือว่าเฉียงขึ้นได้แล้วแต่ความถนัดนะครับเฉียงอย่างนี้ หรือกดลงแล้วเฉียงได้หมดนะครับ แต่อันนี้สตาร์ทไม่ได้ เพราะว่าเราเปิดโหมด จี พี เอส นะครับ แล้วอยู่ในอาคารจับ จี พี เอส ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดโหมด Anti Mode นะครับ เป็นโหมดที่ไม่ไม่ใช้ จี พี เอส สำหรับเหมาะกับการบินในอาคารนะครับ ใช้ฟังก์ชันนี้ใช้ปุ่มตรงนี้ นี่ใช้ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มตัวนี้ ปกติแล้วจะมีหน้าที่คือเป็นปุ่มที่ไว้เปลี่ยนความเร็วของโหมดนะครับ ตอนนี้จะเป็นอยู่ที่ความเร็วอยู่ตรงกลางก็คือ normal mode นะครับ normal mode ผมกดทีนึงปุ๊บจะเป็น sport mode นะครับ กดมันจะเป็นปุ่มมันจะกดแล้ววนนะครับ กดปุ๊บเป็น camera mode camera mode นี่คือจะบินช้าสุด camera mode คือโหมดกล้อง บินโหมดกล้องคือว่าเหมาะกับการที่จะถ่ายวิดีโอนะครับ โดรนจะบินช้าจะนิ่งๆนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเป็น อ่า อ่า normal นะครับ เป็นสปอร์ต แมว นะครับ คราวนี้ไอ้ปุ่มที่ที่เอาไว้เปลี่ยน speed ความเร็วของโดรนเนี่ย ก็คืออีกปุ่มอีกฟังก์ชันหนึ่งในปุ่มนี้ก็คือว่าเปลี่ยนโหมด no จี พี เอส กับใช้ จี พี เอส นะครับ วิธีที่จะเปลี่ยนเป็นโหมด no จี พี เอส ตอนนี้ก็คือ จี พี เอส นะครับ เรากดปุ่มตัวนี้คาไว้ ผมจะกดเลยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นโหมด anti mode anti mode คือโหมดไม่ใช้ จี พี เอส นะครับ ตอนนี้จะสามารถสตาร์ทมอเตอร์ได้ นะครับ นี่ครับ ตอนนี้อยู่โหมด anti mode นะครับ ก็สามารถอยู่ในอาคารอยู่ในบ้านก็สามารถสตาร์ทได้เราสตาร์ทนะครับ นะครับ สตาร์ทได้นะครับ การดับมอเตอร์ทำเหมือนการสตาร์ทเลยครับ เฉียงลงเข้าหาตัว เห็นไหมครับ ดับ เดี๋ยวสตาร์ทใหม่ครับ บางคนก็ถนัดอย่างนี้ กดลงก่อนแล้วค่อยดันเข้าก็สตาร์ท นะครับ บางคนก็กดดันเข้าเลย แล้วแต่ได้หมดครับ อ่าสตาร์ทแล้วนะครับ เวลาดับมอเตอร์ แล้วแต่ถนัดนะครับ คราวนี้ มาดูปุ่มต่อไปนะครับ ปุ่ม stop emergency stop หยุดฉุกเฉิน ตัวนี้กรณีเขาที่ผมเข้าใจก็คือว่ากรณีที่โดรนตก หรือโดรนชนต้นไม้ตกถึงพื้นแล้วแต่มอเตอร์ยังหมุนอยู่โดรนก็อาจจะหงายท้อง หรือใบกำลังฟันพื้นอยู่เนี่ย เราก็กด ตัวนี้เพื่อให้มอเตอร์หยุดการทำงานนะครับ เป็นการ save ตัวโดรนไปนะครับ ไม่ให้มันเสียหายเยอะ ก็การทำงานนะครับ ก็คือเดี๋ยวสตาร์ทก่อน นี่สตาร์ทมอเตอร์นะครับ การทำงานของปุ่ม stop นะครับ กดสั้นหนึ่งครั้ง แล้วกดยาวคาไว้ กดสั้นหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดคาไว้ นะครับ มันจะขึ้น emergency นะครับ เดี๋ยวดูใหม่ สตาร์ท นะครับ ปุ่ม stop นะครับ กดหนึ่งครั้ง และกด ยาวคาไว้ ประมาณสามวิมันก็จะดับ นะครับ กรณีที่โดรนตกถึงพื้นแล้วมันใบมันหมุนฟันพื้น หรือว่ามอเตอร์ไม่ยอมดับก็ทำอย่างนั้นนะครับ หรือว่าเพื่อนๆถนัดแบบนี้ก็คือว่าสตาร์ท ตอนนี้ที่โดรนตกแล้วอะไรเงี้ยก็กดเหมือนตอนสตาร์ทนะครับ กดเฉียงลง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ดับ ถ้าไม่ดับก็คือใช้ปุ่ม emergency stop นะครับ ก็คือกดสั้นหนึ่งครั้ง แล้วกดค้าง แล้วก็กดยาวค้างไว้ กดปุ๊บ กดค้าง ประมาณสามวิก็จะดับนะครับ ส่วนปุ่ม ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดรีโมทนะครับ แล้วนี่เป็นปุ่ม return home ตอนนี้ที่บินบินไปเนี่ย ไปไกลๆเนี่ย เราต้องการเรียกเขากลับ ก็กดทีเดียว จะขึ้นตรงนี้ว่า return นะครับ แล้วจะมีเสียง Siri พูดมาว่า return home แล้วก็รีโมทดัง ก็สังเกตที่ความไกลนะครับ ความสูง ความเร็ว ความไกลก็จะลดลง อย่างเช่นอยู่ที่ ห้าร้อย เมตร ก็จะลงมา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบแปด มาเรื่อยๆ จน จนความไกลนะครับ ความไกลเป็นศูนย์ ความสูงก็จะเริ่มลดลง อย่างเช่นเราอยู่ที่ความสูง ห้าสิบ ก็จะลงมาเหลือ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด ลงมาเรื่อยจนถึงพื้นจอดเองนะครับ แต่ถ้าบางคนไม่ต้องการให้ลงจอดเองกลัวจะกระแทกพื้นก็รับมือได้ เดี๋ยวผมจะมีการสาธิตการรับมือนะครับ เดี๋ยวดูในคลิปต่อไปนะครับ นี่คือส่วนการปิดรีโมทหรือว่าเลิกเล่นแล้วเมื่อโดรนลงถึงพื้นแล้วให้ปิดที่โดรนก่อนนะครับ <coughs> ก็กดขาไว้จะมีไฟกดจนไฟวิ่งเข้ามาสุด อ่าปล่อยนะครับ แต่แล้วก็กดรีโมท กดสั้นหนึ่งครั้ง ยาวคาไว้นะครับ กดปึ๊บ กดคาไว้ อ่า ก็จะดับนะครับ แล้วก็ออกจากแอป ครับ ก็เรียบร้อย นะครับ